บ้านที่ขึ้นเชื้อราต้องระวัง เชื้อราอาจจะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ สเปรย์กำจัดเชื้อราของเราสามารถทำลายเชื้อราได้อย่างรวดเร็ว ฉีดแล้วขาวใสทันทีไม่ต้องล้างไม่ต้องเช็ด ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีเชื้อราจะหายไปโดยอัตโนมัติ อัตราการฆ่าเชื้อ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ประหยัดเวลาและแรงงานกำจัดเชื้อราอย่างอ่อนโยนไม่ทำร้ายผนัง สามารถทำความสะอาดผนังเฟอร์นิเจอร์รองเท้าเสื้อผ้าและพื้นได้ ไม่เพียงกำจัดเชื้อราเท่านั้นแม้แต่คราบบนผนังและกราฟฟิตีก็สามารถขจัดออกได้อย่างรวดเร็ว ส่วนผสมปลอดภัยเหมาะสำหรับผู้สูงอายุเด็กและสตรีมีครรภ์กันเชื้อราในระยะยาวดูแลผนังง่ายและราคาไม่แพงประหยัดเวลาและแรงงาน ให้ครอบครัวของคุณมีสภาพแวดล้อมที่ดี บอกลาเชื้อราใน หกสิบ วินาทีฉีดเบาๆ เพื่อฆ่าเชื้อรากำจัดเชื้อราได้อย่างมีประสิทธิภาพ สเปรย์ฆ่าเชื้อราผลติดยาวนานไม่ทำร้ายผนังปลอดสารพิษและไร้กลิ่น เหมาะสำหรับกำจัดเชื้อราต่างๆ